เฮ้
อยู่ดีมีแห้งหลายๆได้เอ้ยเอ้ย
ขอให้อยู่ดีแองมีหูนะครับ
อยู่ดีมีแห้ง
เออวะ
โอ้ยมีแล้วแล้วมีแล้วเหรอหูนั่น
Happy birthday to me
ทูอยู่ ทำมีกับข่อยไหม ซะเฮ้เฮ้เฮ้
เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้
เอาเน่เน่ยาไปยาไปยาไป
เชื่อเฮ้
Birthday
Happy happy birthday happy birthday to you
ซะเฮ้เฮ้เฮ้
Happy birthday to you
เฮ้เฮ้
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้
เฮ้เฮ้ อยากได้ยังได้ยังยัง
ให้ได้น้อให้ได้ให้ได้ทุกหายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy happy birthday Happy happy birthday happy birthday to you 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 Happy birthday to you
เชื่อ เชื่อ
เจ้าเอาเซิ
เออเฮ้
น
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผไผกะฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
เจ้า
แข็งยังล่ะครับ ใหญ่ยังล่ะครับเงายัง
อ้าวสิแปล
ขาดแข็งก็ให้เจ้าแข็งแรง
ให้จิตใจ
ไงนั่นก็คือ
แข็งแห้ง
การงานอาชีพยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆแล้วก็ขัดเข้ามาเย้านี่ก็
มีเฮือนหลังใหญ่ๆก็ให้อายุ
ให้เจ้าอายุยืนยาว
ละ จังสั่นบ่
อันนั้นละสันดอกว่า
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ่าวพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผไผกะฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
จ้า Happy Happy
Happy birthday
To you
Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. น้องสะเดว Birthday อีสาน ขออวยพรวันเกิด และที่ไม่ใช่วันเกิด ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะคะ
อยู่ดีแม่งอยู่ได้มีเด้อเอ้ยเด้อนะครับอวยพรอีกทีนึงนะครับจังใดก็ขอบคุณมากมายเลยทุกกำลังแรงใจนะครับ และก็บ่ว่าสิเป็นแฟนๆรายการที่รับชมรับฟังผ่าน ออไทยเรดิโอ ดอท คอม ทุกท่านด้วยนะครับว่าสิอยู่ในประเทศไทยทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคนะครับและก็รวมไปถึงทั่วโลกเลยนะครับ
ภาคไหนเนี่ย
ฮะ
ภาคไหนเนี่ย
หวยกระภาคไทยกระภาคเล่าแค่นั้นล่ะครับ
อ๋อ ยังมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ขนาด ฟิตเนส
เออ
ฟิตเนสเปื่อยฟิตเนสเช้าก็ยังมีข่าวภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนาะ
โอ้แสดงเจ้าเบิ้งแล้วเนี่ย
ฮะ
เอาละโอ้ยสิบแปดบวกเนอะ <laughs> นะครับและนี่คือความสุข